แผลนิดเดียวดูวิดีโอมาดูดูเพจมาแล้วครับคนอายุเยอะกว่าเราเขายังไม่กลัวเราเราก็ไม่ต้องกลัว เพราะเราก็อยากหายครับ ก็เล่นสนุกธรรมดาวันหยุดไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยมันเป็นรางปูนแล้วมันก็ปล่อยน้ำไหลธรรมดาเราก็ไหลตามไปเงี้ย แต่เราไปกระแทก เหลี่ยมปูนไงปวดมาตั้งแต่วันนั้นเราก็คิดว่าเรายอกธรรมดาแล้วก็มาหาหมอคลินิกมาฉีดยาแก้ยอกยามากินมันก็ไม่เบาก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นนะไม่คิดเลยว่าพลาดนิดเดียวอะจะเป็นขนาดนี้ได้ครับตอนมานอนอยู่ สองสาม วันมันไม่เบาความปวดมันไม่เบามันหนักลงทุกวันทุกวัน จนขาไม่มีแรง หนักมันหนักหนักขึ้นทุกวันทุกวันจนชาขาจนขาอ่อนแรงจนนิ้วหงิกนิ้วเท้าครับหงิกกระดกไม่ขึ้นเป็นหนักถึงขนาดนั้นเลยไวมากเลยสองวันสามวันเองตอนนี้ผมก็เลยนึกว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ยอกธรรมดาแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยไปหาหมอเอ็กซเรย์ก็ตรวจเขาบอกเป็นหมอนรองกระดูก ทับเส้นประสาทกระดูกทับเส้นประสาทตกใจครับไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นครับท้อเลย หดหู่ ยิ่งยิ่งมาเจอแบบเป็นแล้วมันปวด มันก็หดหู่ไปใหญ่เลยทรมานกินยายังไงก็ไม่เบาไม่อะไรเงี้ย นอนก็ไม่ได้มันก็ทำให้เครียดพอแล้วพอเครียดแล้วก็กินข้าวกินอะไรไม่ได้พลิกซ้ายก็ปวดพลิกขวาก็ปวดนอนตะแคงก็ปวดคว่ำก็ปวดมันปวดปวดตลอดปวดลงขา ยกเอวแบบแล้วนอนกับพื้นแต่จะยกเอวยกไม่ขึ้นมันปวดปวดไปหมดครับแล้วมันจะปวดตอดเนี่ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บยานอนหลับยังไม่หลับหลับเต็มที่ก็ชั่วโมงนึงมันปวดอ่ะปวดมากอ่ะผมไม่เคยปวดอะไรขนาดนี้ไงอันนี้ปวดสุดๆปวดจนแบบชีวิตกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะอะไรเงี้ยแย่มากครับแย่ แอบร้องไห้คนเดียวทุกวันไม่ให้แฟนเห็นเคยท้อเหมือนกันนะคิดท้อเลยอะปวดจนร้อง พ่อแม่ช่วยทีอะไรประมาณนี้เลยมันปวดจัดไม่เคยเจอไง ไม่เคยเป็น ปวดมากมันทรมานครับ มันไม่อยากอยู่แล้วอ่ะมันทรมานมากแต่คิดอีกทีก็มันก็ไม่ได้อ่ะภาระเราข้างหลังอีกลูกเต้าเราอีกพ่อแม่เราอีกก็เลยหาข้อมูลไงต้องทำไงให้หายผมหวังไว้ครับ หวังไว้มากด้วยอยากหาย อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมของผม พอหลับเช้าตื่นมาหายเลย นอนพลิกซ้ายพลิกขวาได้เข้าห้องน้ำได้เองเดินเองได้งงเลย มันดีใจครับดีใจสุดๆพอเข้าห้องน้ำนั่งไม่ปวดแต่ก่อนนั่งนั่งนั่งเข้าห้องน้ำนั่งไม่ได้เลยครับต้องต้องเอนไปเอนมันปวดปวดตลอด แผลไม่มีปวดครับ ตึงก็ไม่ตึงจะมีปวดตอนออกมาใหม่ๆปวดนิดๆเจ็บนิดๆแต่ไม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 ่เจ็บเจ็บไม่มากครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีความรู้สึกเจ็บอะไรคนละเรื่องกันเลยครับ เหมือนได้ชีวิตใหม่เลยวันนี้ ไอ้ความเจ็บปวดนี่ไม่มีเลยวันที่ปวดที่สุดอะสิบเต็มสิบครับ เพราะมันใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เหรอเหลือไม่มีความปวดแล้วครับ ความปวดนี่หายไปเลย แต่มีจะมีตึงนิดๆ ตามที่หมอบอกต้องใช้เวลาเวลาหน่อย ครับ ตอนมาแฟนยังบอกจะเดินได้ไหมจะผ่าตรงนู้นอย่างนี้ ยกตัวอย่างมาสารพัดผมบอก เดินไม่ได้ก็ต้องผ่า ต้องทำเพราะมันอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วมันเป็น ฟื้นตัวไวใช้ใช้ระยะเวลาน้อย ผมจะเน้นอะไรเวลาครับ เอาให้น้อยที่สุดอะไรคือ อยากฟื้นตัวไวที่สุดอะครับ ที่นี่ก็ตอบโจทย์ครับ เรามีภาระหน้าที่ต้องทำอะครับ ไหนจะงานไหนจะครอบครัวไหนจะอะไรอีกครับ ลูกก็ต้องเรียนอะไรอย่างนี้ไงครับปู่ย่าตายายพ่อแม่อีก ตอนแรกจะไม่ค่อยกล้าเหยียบไม่ค่อยกล้าเต็มเต็มพื้น พอลงไปเต็มตัวอ้าวมันไม่มีอะไรเลย ดีใจดีใจสุดๆ ปกติจะยืจะยันไปเนี่ยมันจะปวด จะปวดร้าวลงไปเลย ยืนก็ต้องโอยโอยต้องตะแคงตัวไม่ให้มันปวด ยกมันก็ปวดขาข้างเนี้ยครับ แต่มาเช้า งงเลย หายเป็นปลิดทิ้งเลย ดีใจ ดีใจมาก คุณหมอเก่งที่สุดเลย ณ เวลานั้นมันไม่ได้คิดที่จะไปที่ไหนก็คือดูข้อมูลก่อนครับว่าที่ไหนดีที่สุดอะไรเงี้ย เลือกที่ดีที่สุดก่อนนะครับ แต่แล้วก็เลือกไม่ผิดเลือกที่นี่ เพราะมีที่เดียวที่ประเทศไทย
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.